สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะ สวัสดีทุกคนทุกกำลังใจ เดี๋ยวก็รอดูนะครับนะ รอดูนะครับเนาะคำพิพากษา อืมนะครับเนาะ การที่อะไรครับเอกสาร นะครับก็จะมีคนเอาออกมาให้ดูเองนะ เราแพ้ในจุดไหน อืม เราแพ้จุดไหน ทำไมโทษถึงเพิ่ม อันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราไปแพ้เขาตรงไหน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วสิ่งที่สำคัญทำไมโทษถึงเพิ่ม ฝ่ายโจทก์เขาก็อะไรเขาเขาก็อุทธรณ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาจะอุทธรณ์สองแปดแปด แล้วก็เป็นยังไงครับเจตนาแล้วบัดนี้ อืม เจตนาเล็งเห็นผล อ่านั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวก็จะมีการออกมาเปิดแน่นอนครับพี่น้อง อ่ามีการออกมาเปิดแน่นอนบักไหลว่า เขาเขียนร้อยหน้า แต่ฝั่งเราเขียนสิบหน้า นะ
ใช่หรือเปล่า ต้องรอดู
อันนี้ก็ อันนี้จริงหรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออจะจริงหรือเท็จยังไงเราก็ไม่รู้นะนะครับนะ เออหมกไหลก็บอกว่ามันถามแบบนั้นนะจริงหรือเปล่ามันพูดแบบนั้นนะ อืมนะครับ คนที่เขาเข้าไปฟังนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นแม่นางเอกเขาก็ย่อมรู้ดี ว่าจุดไหนจุดไหนจุดไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามันจะตึบเองมันแหละครับเนาะ อ่า ก็เป็นอย่างที่แม่นางเอกพูดแหละเนาะเขาทำงานดีมากเยี่ยมนะครับเนาะ อืมนะครับเนาะ เยี่ยมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำงานดีมากนะครับเนาะ สู้ยังสุดความสามารถนะครับพี่น้องนะ อืม นะครับกูจะสู้จนหลังชนฝากูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายนะครับนะ อ่าบักไหลอีกละ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมใช่ใช่นะ เออบางทีเออเราก็งงนะอะไรสู้มาได้รับโทษปีอีกนะ <laughs> ก็ชักแล้วก็พูดจักเนาะ อืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปจักมาเพิ่มจะได้นะก็งงตึบเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ งงตึบหนึ่งเลยนะครับ <laughs> อ่างงเลยครับทีนี้นะ เออไม่รู้ว่าอันนั้นได้ยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถึงเพิ่มโทษได้สาวใต้สวัสดีครับนะ อืม ไม่รู้มันเป็นยังไงมันเกิดอันดันหนึ่งหนึ่งพันไลค์นะครับนะ เราเราไป แก้ไม่ได้ตรงไหนนะครับเพิ่มเพราะอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สิ่งที่สำคัญไม่มีใครเห็นใครอุ้มใครอองไปแล้วมันลง เจตนาได้ยังไงนะครับงึดเลยนี่เพิ่มอีกหกปีครับพี่น้องซ่อนเร้นอำพรางอีกหนึ่งปี เออเจตนาอีกวะนี่ เออ เออเจตนาอีกวันนี้เท่าไหร่เลยสิบห้าปี พรากเด็กไปจากบิดามารดาอีกเป็นสิบปีวันนี้เป็นเศร้าหกวันนี้พี่น้องงงตึ๊บเลย นะยิ่งสู้ยิ่งเพิ่ม <laughs> อ่านะครับนะ นะครับนะ มันไม่ได้สู้เอาแต้มเด้อนะครับ <laughs> สงสัยเพิ่นสู้เอาแต้มบ่จังไดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็ไม่รู้เด้อนะ อ่าเขาก็เต็มที่แล้วล่ะเออนะบ่ได้ว่าดอกนะ บ่ได้ว่าดอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันก็สู้เต็มที่แล้วนะนะ อืมแต่ว่าความคิดเห็นของ ผู้พิพากษาเพิ่นก็สิเป็นสั้นล่ะมานะครับพี่น้องเพิ่นก็คิดไปเลยนะเนาะ นะ อืมนะ บ่มีไผว่าดอกมีแต่ชื่นชมเพิ่นก็เฮ็ดงานดีกูคนนั่นล่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับเนาะ นะครับมันก็เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม เอาเข้ามาเข้ามานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เข้ามาเข้ามาเนาะ อืม อืมเอาเยี่ยมเลยเนาะ นะครับเอารอลุ้นกันรอลุ้นกันนะ ถึงความหวังจะริบหรี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเราก็รอลุ้นกันนะครับเหลือศาลสุดท้ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะยิ่งละเอียดละอ่อนเข้าไปอีกวันนี้นะ อ่ายิ่งละเอียดละอ่อนเข้าไปอีกนะ นะครับนะชั้นต้น <coughs> กับอุทธรณ์ยิ่งละเอียดเข้าไปอีกนี่ เขาจะดูชั้นต้นกับอุทธรณ์นะที่นี่ นะครับ ตอนนี้นะเขาเหนือกว่าเราทุกอย่าง เขาเหนือกว่าเราทุกอย่าง แล้วก็อะไรครับมีการเพิ่มโทษอีกหกปีทีนี้ อ้าวมีการเพิ่มโทษอีกหกปีได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ลิ่นเด้อ นะ อืม นะครับนะ ไม่ใช่เล่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังประกันตัวไม่ได้นะนี่ นะครับ นะ หรือยังไงเราต้องเขียนอุทธรณ์ไปก่อนบ่หรือยังไง ให้ศาลฎีกาเห็นก่อนบ่หรือยังไง หรือจะได้มีการปล่อยตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ นะ นี่แหละครับสิ่งที่สำคัญทีนี้ นะครับ มันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะอย่าไปทำเป็นเล่นนะครับผมบอกไว้เลยนะ อย่าทำเป็นเล่นนะ อะไรพอทุ่มได้ก็ทุ่มไปเลยครับแลกกับอิสรภาพของตัวเองมีอะไรก็ หม่ำหมดแล้วครับเทจนหมดหน้าตักแล้วครับพี่น้องนะ เทจนหมดหน้าตักแล้วครับพี่น้องนะ อืม เราต้องเข้าไปหาเขา นะ ไม่ใช่ว่าทำเหมือนบอกหัวลูกนิมิตให้เข้ามาหาลูกความไม่ได้นะ เราต้องวิ่งเข้าไปหาเขาไปขอความช่วยเหลือกับเขา อธิบายให้เขาเข้าใจว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็ เออเขาบ่แม่นว่าเขาสิมาหาเด้อบ่มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาย่านเปรียบเพราะเขาเด้อ เราต้องไปอ้อนไปย่อมเขาไรแม่นบ่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปขอความช่วยเหลือกับเขาเงินก็แม่นดอกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่า เพราะอะไรครับเฮาแสดงความจริงใจกับเขาจังใดจังใดเขาก็สิเห็นใจเฮา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะเป็นแบบนั้นได้ นะครับเนาะ ตอนนี้ อ่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับคนที่อยู่ข้างหลัง เขาก็จะคุยแล้วแหละเขาบอกไว้แล้วแหละว่า ยังไงยังไงนะครับเนาะ ป้าถึงได้ออกมาพูดแบบนี้ นะครับนะ เขาพูดแบบน้ำอ่าอะไรนะ อ่า บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นพี่น้อง เอฟ ซี พูดแบบคนมีมารยาทนะ นะครับพี่น้องมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเงินก็เงินเราเนาะเราเปรียบเสมือนนายจ้างนะพี่น้อง เอฟ ซี จ้างไปก็ได้นะครับเนาะคือจ้างเสียอย่างมันโอ้มันเสียบ่ดี จ้างผู้มันมาเสียก็เอาแล้วแต่เขามันบอกเป็นนายจ้างเนาะ เงินก็เงินเขาแม่นบอกนะครับเนาะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเข้าใจบ่ นะครับนะ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี นะ เข้าใจนะครับทุกท่าน